สวัสดีค่ะ เราก็อยู่ที่สูตรหวยลาวที่3กันนะคะเพื่อนๆ เมื่อคืนนี้เราก็ลุ้นกันระทึกเลยนะคะ กับสูตรหวยลาวที่3ที่แอดทำให้กับเพื่อนๆไปในวันพฤหัสที่18นะคะ ก็ เสียดายมากเลยนะคะเพื่อนๆ เรา เฉียดกันไปอย่างละแต้มนะคะ ข้างบนออกที่336นะคะ ข้างล่าง93นะคะ แอดให้เพื่อนๆที่94นะคะ มาออกที่93ก็ขออภัยนะคะ ลุ้นกันเลยนะคะ เมื่อคืนแอดก็ลุ้นเต็มที่ให้มา94 94นะคะ มา93นะคะ ก็ขออภัยจริงๆนะคะเพื่อนๆเราก็ผิดไปอีกหนึ่งงวดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแก้มือกันในวันจันทร์นะคะ ที่22นะคะ กับสูตรหวยลาวที่3นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแก้มือกันนะคะ เราจะมาคำนวณกันเลยนะคะ9บวก9เท่ากับ18นะคะ18บวก3เท่ากับ21นะคะ21บวก3เท่ากับ24นะคะ24บวก3เท่ากับ27นะคะ27บวก6 27เท่ากับ33นะคะ33บวก6เท่ากับ39นะคะ39บวก2นะคะ39บวก2 39 40 41นะคะ เราจะได้เลขใน ก็คือ41เราจะใช้ตัวทดหลังก็คือ1นะคะ นับเพิ่มแต้มเป็น2เป็น3เป็น4นะคะเพื่อนๆ เขามาดูอีกตัวหนึ่งนะคะอีกคู่ชุดหนึ่งนะคะ3บวก3เท่ากับ6นะคะ6บวก6เท่ากับ12นะคะ12บวก6 12บวก6นะคะ เท่ากับ18นะคะ เราจะใช้ตัวทดหลังก็คือ8นะคะ นับเพิ่มแต้มเป็น9เป็น0เป็น1นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราจะมาจับเป็นคู่ชุดกันนะคะ คู่ชุดที่1นะคะ18 19 10และ11นะคะ28 29 20และ21นะคะ คู่ชุดที่3 38 39 30และ31นะคะ คู่ชุดที่4นะคะ48 49 40และ41นะคะ นี่ก็จะเป็นในชุดของหวยลาวที่3นะคะ มันก็ยังติดศูนย์อยู่นะคะเพื่อนแต่ว่า แอดไม่แน่ใจว่าจะมาไหมนะคะเพราะว่า เมื่อที่แล้วก็0นะคะ01นะคะ เดี๋ยวเราจะมา ตัดกันในสาย นี้กันนะคะ31นะคะ30นะคะ39นะคะและ38นะคะ ส่วนสาย2นะคะ21นะคะ29 28เราจะเผื่อกันที่20นิดนึงนะคะเราก็จะได้เป็น2 4 6 8นะคะ เราจะเน้นกันในที่ตารางนะคะเพื่อนๆในสีที่แต้มนะคะเพื่อนๆ แอดแต้มสีให้กับเพื่อนๆนี่คือหมายความว่า แอดเน้นนะคะ เน้นในตัวเด่นนะคะ ก็คือ จะเป็นเลขเด่นของในชุดตารางนะคะ ในตารางนี้มันจะมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 16ชุดนะคะ16ชุดนี้แอดเน้นให้เพื่อนๆที่8ชุดนะคะก็คือ2 4 6 8ค่ะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันในวัน จันทร์นะคะ ที่22มิถุนายนนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบในสูตรที่แอดคำนวณนะคะ แอดอยากให้เพื่อนๆติดอีกตัวหนึ่งอะค่ะแต่แอดจะติดได้ไหมไม่รู้ ในสาย1นะคะ อยากให้เพื่อนๆติดที่01และ11ไม่รู้จะมาเปล่าเพราะว่ามันจะมี1 2 3มานะคะ แอดติดให้เพื่อนๆแค่นี้แหละค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบที่11และ10ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆเป็นอย่างสูงนะคะที่ กดติดตามแอดนะคะและรับชมคลิปแอดมาโดยตลอดนะคะ ก็หวังว่า ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะในการเสี่ยงโชคกับหวยลาวนะคะ แอดก็เต็มที่เลยนะคะพยายามคำนวณสูตร ปรับสูตรให้มันมั่นคงนะคะ มันก็จะมีการเข้าและหลุดบ้างนะคะเพื่อนๆก็ขออภัยนะคะ แอดก็ไม่ได้เก่งขนาดนะคะ ก็ จะพยายามให้มันแม่นยำนะคะ ให้เพื่อนๆได้มี โชคลาภกันนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะ กับวันจันทร์นะคะที่เลขลาวนะคะ ขอเพื่อนโชคดีร่ำรวยมีเงินทองค่ะขอขอบคุณค่ะ